COUNTIF SUMIF นะคะพวกนี้เป็นฟังก์ชันที่จะ เห็นในคลิปนี้นะคะ เรามาดูการคำนวณของค่านายหน้าเลยนะคะ ก่อนจะไปคำนวณครูย้อนกลับไปในส่วนของเงินเดือนนิดหนึ่งนะคะ นักเรียนไปปรับแต่งนะใส่ตัวค่าหลักพันให้ครูนิดหนึ่งนะคะ คลิกนะคะ เจออย่างนี้ก็ดับเบิลคลิก เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะคะ ถัดมาค่ะ มาดูค่านายหน้านะคะ ค่านายหน้าเขาบอกว่าครูมีเงื่อนไขให้เห็นอยู่ด้านข้างนะคะ ค่านายหน้าจะจัดให้ 3% เฉพาะตำแหน่งพนักงานขายโดยใช้ฟังก์ชัน if นะคะ เราก็เริ่มที่ พนักงานขายคนแรก พนักงานคนแรกนะคะ เท่ากับเราจะใช้ฟังก์ชัน if ในการตรวจสอบเงื่อนไขนะคะ เครื่องหมายเท่ากับนะคะ แล้วก็ if วงเล็บเปิดปิดนะคะ หน้าที่ของฟังก์ชัน if คือตรวจสอบเงื่อนไขนะคะ เสร็จแล้ว ให้เฉพาะพนักงานขายค่ะ เราก็เอาเมาส์ไปคลิกที่ตำแหน่งค่ะ พนักงานขายคือตำแหน่งนะคะ แต่เราไม่ได้ไปคลิกหาพนักงานขายนะคะ เราจะตรวจสอบตั้งแต่คนแรกเลยว่าเขาใช่พนักงานขายหรือไม่นะคะ เราก็ คลิกที่ตำแหน่งของคนแรกค่ะ ก็ขึ้นที่ เซลล์ว่า C2 นะคะ C2 ให้ตรวจสอบว่าใช่พนักงานขายหรือเปล่า เท่ากับนะคะ ว่าใช่หรือไม่ใช้เครื่องหมายเท่ากับนะเท่ากับนะคะ double quote ค่ะ double quote นะคะ เครื่องหมายฟันหนูนั่นเองนะคะ อยู่ตรงงองูกด shift ค้างแล้วกดที่งองูนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่าพนักงานขาย นะคะเสร็จแล้วเอาเมาส์ไปคลิกด้านหลังนะคะ ใส่ ตัวนี้ค่ะนะคะ ตัวลูกน้ำลงไปนะคะ เสร็จแล้ว ให้ใส่ ถ้าเป็นพนักงานขายให้ เงินเดือนหรือค่านายหน้าเนี่ย 3% นะคะ เราก็เอาเมาส์ไปคลิกที่ เงินเดือนนะคะ 3% ของเงินเดือนนะคะ ก็ D2 นะคะ คูณด้วย 3% ด้วย 3% ก็จะเป็นแบบนี้นะคะนักเรียน เท่ากับ if วงเล็บเปิด C2 เท่ากับ double quote พนักงานขาย double quote ปิดนะคะ ลูกน้ำ แล้วก็ D2 คูณด้วย 3% นะคะ D2 คือเงินเดือน 3% ก็คือค่านายหน้าที่เขาให้จากเงินเดือนนะคะ ได้แบบนี้แล้ว enter นะคะ เกิดอะไรขึ้น พนักงานขาย C2 นะคะ C2 เท่ากับพนักงานขาย นะคะถ้าใช่นะ ให้ถ้าไม่ใช่อ่ะครูลืมไปนะถ้าไม่ใช่ให้เป็นยังไงคะ ให้เป็น ค่าศูนย์ไปนะคะเราเขียนฟังก์ชันไม่ครบนะคะไม่ครบกระบวนการนะคะต้องมีค่า2ค่าให้ตรวจสอบนะคะค่าแรกคือค่าที่ถูกต้องนะคะเป็นไปตามเงื่อนไขค่าที่2คือเป็นค่าขัดแย้งกันนะคะแล้วก็ enter นะคะเห็นไหมคะเขาก็จะได้ค่าในหน้าเป็น0ค่ะเนื่องจากคนนี้เขาไม่ได้เป็นพนักงานขายนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะเท่ากับ if วงเล็บเปิดปิด if เอาไว้ตรวจสอบเงื่อนไขค่ะเราตรวจสอบว่า คนที่2เนี่ยค่ะนายสดใสใช่พนักงานขายหรือไม่เราก็ if เอาเมาส์ไปคลิกที่ตำแหน่งนะคะเครื่องหมายเท่ากับนะคะ double quote เปิดปิดนะคะแล้วก็พิมพ์พนักงานขายด้านใน พนักงานขาย แล้วก็เอาเมาส์มาคลิกด้านหลัง double quote ปิดแล้วก็ใส่ลูกน้ำนะคะเสร็จแล้วเราก็ไปตามเงื่อนไขเลยว่าให้ค่าในหน้า 3% ถ้าเป็นพนักงานขายเราก็เอาเมาส์คลิกที่เงินเดือนค่ะ คูณด้วย 3% นะคะ แต่ถ้าไม่ใช่พนักงานขายก็ให้ เป็น0ไปนะคะแล้วก็ enter นะคะคนนี้ใช่พนักงานขายไหมคะไม่ใช่นะคะนั้นก็เลยเป็น0ครูจะ auto run ฟังก์ชันเลยนะคะ ฟึบมาเลย นะคะคนที่จะได้ค่านายหน้า 3% มีใครบ้างคนนี้ค่ะจุรีรัตน์ค่ะนะคะได้ค่านายหน้า 3% ก็ได้360นะคะ โส รสนะคะก็เป็นพนักงานขายได้ค่านายหน้า300นะคะ นพมาศค่ะก็พนักงานขายค่ะ360แล้วก็สมคิดค่ะพนักงานขายนะคะมันตรวจสอบให้เราเลยนะคะมันจะดีกับถ้าเรามีพนักงานขายเป็น50คน100เป็นพันคนสามารถตรวจสอบได้ด้วยฟังก์ชันตัวนี้ค่ะ if นะคะตามเงื่อนไขที่ครู พิมพ์ให้นักเรียนดูนะคะถัดมาค่ะเขาบอกว่าช่องรวมเงินเดือน ช่องรวมเงินได้นะคะจะเกิดจากเงินเดือนบวกค่านายหน้า เงินเดือนก็คือช่องนี้บวกค่านายหน้าค่ะเราก็เครื่องหมายเท่ากับค่ะอันนี้ใช้เป็นสูตรนะคะช่องค่านายหน้าใช้ฟังก์ชัน if ถ้าเป็นช่องของรวมเงินเดือนใช้เป็นสูตรค่ะเครื่องหมายเท่ากับนะคะ เงินเดือนบวกด้วยค่านายหน้านะคะก็จะเป็นเท่ากับ B2 บวก E2 นะคะแล้วก็ enter นะคะเจอแบบนี้แก้ไขด้วยการดับเบิลคลิกที่คอลัมน์ F นะคะแล้วก็ ทำการ Auto Run นะคะ สูตรมาได้เลยนะคะอันนี้เป็นสูตรนะคะช่องนี้คำนวณด้วยฟังก์ชันช่องนี้คำนวณด้วยสูตรนะคะ ถัดมานะคะเขาบอกว่าแสดงผู้มีเงินเดือนสูงสุดต่ำสุดและ เงินเดือนถัวเฉลี่ยนะคะด้วยอะไรเอ่ยฟังก์ชัน max min average นะคะนักเรียนมาดูด้านล่างตรงนี้ค่ะตำแหน่งนี้นะคะ เงินเดือนสูงสุดใช้ฟังก์ชัน max นะคะก็ฟังก์ชันนะคะไม่ใช่สูตรนะคะฟังก์ชันก็เท่ากับเช่นเดียวกันกับสูตรเลยแล้วก็ใช้ max ค่ะ max ครูถนัดพิมพ์ครูพิมพ์เลยนะคะจะได้ไม่เสียเวลาเปิดปิดนะคะวงเล็บนะฟังก์ชันจะต้องมีการเปิดปิดวงเล็บเสมอนะคะไม่ว่าจะฟังก์ชันอะไรก็แล้วแต่นะคะนักเรียนก็ไปดูที่เงินเดือนค่ะเพราะเขาถามว่าใครเงินเดือนสูงสุดนะคะอยู่ที่เงินเดือนเท่าไหร่นะคะในพนักงานทั้งหมด10คนเนี่ยนะคะมีทั้งหมด10คนให้ตรวจสอบว่าเงินเดือนสูงสุดเงินเดือนอยู่ที่เท่าไหร่นะคะเราก็เท่ากับ max วงเล็บเปิดปิดแล้วเอาเมาส์ไปคลิกที่ช่องเงินเดือนทั้งหมด10คนค่ะมันก็จะได้ max เท่ากับวงเล็บ D2 colon D11 วงเล็บปิดนะคะแล้วก็ enter เห็นไหมคะเงินเดือนสูงสุดอยู่ที่ 30,000 บาทนะคะถัดมาเป็นเงินเดือนต่ำสุดค่ะแล้วก็เท่ากับ min นะคะ min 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 นะคะวงเล็บเปิดปิดนะคะก็ไปดูที่ช่องเงินเดือนว่าเงินเดือนต่ำสุดอยู่ที่กี่บาทนะคะ อยู่ที่ 10,000 นะคะถัดมาเป็นเงินเดือนถัวเฉลี่ยค่ะก็เท่ากับค่ะถัวเฉลี่ยก็ average average age นะคะถ้าพิมพ์เจออย่างนี้นักเรียนเห็นก็คลิกได้เลยนะคะครูถนัดพิมพ์ครูก็พิมพ์ใส่วงเล็บเปิดปิดนะคะแล้วก็ไปดูเงินเดือนถัวเฉลี่ยใน10คนค่ะก็เลือกข้อมูล10คนเลยในเรื่องของเงินเดือนแล้วก็ enter นะคะถัวเฉลี่ยใน10คนจะเงินเดือนอยู่ที่ 17,900 บาทนะคะ จำนวนพนักงานขายนะคะเขาอยากรู้ว่าใน10คนนะคะที่มีพนักงานขายกี่คนเราก็ใช้ฟังก์ชันที่ชื่อว่าเขานะคะ if ค่ะ COUNT if นะคะวงเล็บเปิดปิดนะคะเป็นการตรวจสอบ เงื่อนไขว่าใครเป็นพนักงานขายให้นับออกมาเขาแปลว่านับจำนวนพนักงานขายออกมาว่ามีกี่คนใน10คนนะคะเราก็เอาเมาส์ไปคลิกนี่เลยนะคะ ใน10คนก็คลิกเลือกข้อมูลเลยนะคะ เท่ากับ double quote นะคะแล้วก็พนักงานขายพิมพ์ข้างใน เท่ากับ double quote หายแล้ว พนักงานขายนะคะ enter นิดหนึ่งโอเค นะคะมันจะเป็นแบบนี้ค่ะเท่ากับ เขา if วงเล็บเปิด d2 colon d10 ก็คือข้อมูลช่วงนี้นะคะ ลูกน้ำค่ะแล้วก็ double quote พนักงานขายนะคะ double quote ปิดแล้วก็วงเล็บปิดนะคะเป็นการตรวจสอบว่าข้อมูลช่วง d2 colon d11 เนี่ยเป็นมีพนักงานขายกี่คนกี่คนคือ count if นะคะมันจะให้ตรวจสอบ count ก็คือนับนะคะก็ได้ฟังก์ชันนี้ออกมา enter นะคะ เกิดอะไรขึ้นทำไมเกิดเลข0เป็นเพราะครูเลือกข้อมูลช่วงข้อมูลผิดพลาดนะคะ ครูไปเลือกข้อมูลของเงินเดือนนะคะมันเลยไม่โชว์ข้อมูลเห็นไหมคะมันเลยบอกว่า0ดังนั้นเราเปลี่ยนข้อมูลช่วงนี้นิดนึง d2 colon d11 มาเป็น c2 colon c11 ค่ะนะคะ เราเจอข้อผิดพลาดนะคะโอเค enter บอกเลยว่า4คนนะคะตรงนี้ครูก็ขออนุญาตเปลี่ยนตรงนี้เป็นคนนะคะ ถัดมาค่ะโจทย์ข้อนี้บอกว่า คำนวณเงินเดือนรายได้ เงินเดือนเงิน ได้รวมของพนักงานขายเขาพูดถึงพนักงานขายด้วยฟังก์ชัน SUMIF นะคะเราไปดูกันนะคะเท่ากับ sum นะคะ if นะครูพิมพ์นะคะครูถนัดพิมพ์นะคะเราก็ไปดูที่บอกว่าเงินเดือนค่ะเงินเดือนก็ไปช่องนี้ค่ะเรียนเอาเมาส์ไปคลิกที่ เงินเดือนของพนักงานนะคะให้ตรวจสอบว่าถ้าเป็นพนักงานนะคะ ให้คำนวณเงินเดือนออกมานะคะถ้าเป็นพนักงานเราต้องตรวจสอบก่อนว่าเขาใช่พนักงานหรือเปล่านะคะเราก็เป็น เอาเมาส์ไปคลิกข้อมูลช่วงนี้ค่ะนะคะเป็นพนักงาน นะคะใช่พนักงานก็ตรวจสอบก่อนนะคะเป็นพนักงานก็ใส่ไปเหมือนเดิมพนักงาน ขายนะคะเพราะในโจทย์บอกว่าถ้าเป็นพนักงานขายก็คือให้รวมเฉพาะเงินเดือนที่เป็นพนักงานขายนะคะ เสร็จแล้วนะคะเราก็บอกว่า ใส่ลูกน้ำนิดหนึ่งแล้วก็ ทำการ คำนวณรวมออกมานะคะลอง enter ดูนะคะ เกิดอะไรขึ้นบอกว่า0นะคะ พนักงานขาย นะคะ ดู ดีจังเลยที่เจอเห็นไหมคะครูพิมพ์พนักงานค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะครูพิมพ์พนักงาน ซึ่งมันจะตรวจสอบไม่เจอผลลัพธ์มันเป็นแบบนี้ค่ะมันออก0ครูเติมลงไปอันนี้ไม่ได้วางยาอะไรนะคะครูพลาดเองนะคะแต่ก็ให้นักเรียนเห็นข้อผิดพลาดว่าถ้าเราพิมพ์ไม่ถูกแล้วเกิดอะไรขึ้น เติมนอนหนูไปเรียบร้อยนะคะ enter ปุ๊บเห็นไหมคะ พนักงานขาย4คนเนี่ยนะคะมีเงินเดือนรวมแล้วอยู่ 46,000 บาทนะคะ แล้วครูก็กำหนดตัวค่าหลักพันให้ตัวนี้ก่อนนะคะ เลข4ครูไม่ใส่แล้วกัน ครูก็ไม่เลือกนะคะเรียบร้อยนะคะนักเรียนก็จะเห็นว่าเราสามารถที่จะคำนวณด้วยฟังก์ชันนะคะต่างๆมากมายได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันเขาฟังก์ชัน if นะคะ ตัวนี้เป็นฟังก์ชัน max min average นะคะ COUNTIF แล้วก็ SUMIF นะคะจากนั้นเหลืออะไรตรงนี้แก้ไขนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะ เส้นของแถวมันเพี้ยนนะคะ มันเป็นเส้นทึบ ครูก็ลากคลุมทั้งหมดเลย แล้วก็ไปเปลี่ยนที่ border small border ค่ะนะคะ ไปเปลี่ยนเส้นตรงกลางนี้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนเส้นด้านล่างเป็นเส้นทึบซะนะคะ เส้นตรงกลางตรงนี้เป็นเส้นปะ ตรงนี้เป็นเส้นทึบนะคะ ตรงนี้ก็ต้องเส้นทึบเหมือนกันเนาะครูพาไปเปลี่ยนนะคะก็จะได้แบบนี้ออกมานะคะเหลือข้อนี้ค่ะ ปรับแต่งรูปแบบเซลล์ด้วย Home Cell Style คืออะไรนะคะ อันนี้ครูยังไม่เคยพานักเรียนไม่เคยพามาทำเราลองมาดูกันนะคะครูเติมสีให้นักเรียนเห็นแล้วนะด้วยตัวถังสีเนาะเราใช้เป็นอยู่แล้ว อันนี้ถ้าเป็น Home นะคะ Cell Style คืออะไรครูเอาส่วนหัวนะคะครูไปที่เมนู Home ครูคลิกส่วนหัวลากคลุมเลยก็ Home แล้วก็ Cell Style นะคะ สมมติครูเลือก Cell Style เป็นแบบตัวนี้นะคะ เกิดอะไรขึ้นเห็นไหมคะ ในส่วนหัวจะมีเส้น2เส้นคู่ปรากฏขึ้นแล้วก็สีเปลี่ยนไปตามที่ Cell Style กำหนดนะคะ ส่วนด้านล่างนะคะครูก็ไป Home เหมือนเดิม แล้วก็ Cell Style เลือกแบบไหนดี สมมติครูเลือกแบบนี้นักเรียนสังเกตว่าเกิดอะไรขึ้นคะหรือแบบนี้นะคะครูเลือกแบบนี้เกิดอะไรขึ้นก็คือตัวหนังสือเปลี่ยนสีให้ด้วยนะคะ แล้วก็สีพื้นก็เปลี่ยนสีด้วยเช่นเดียวกันนะคะด้านล่างเปลี่ยนเหมือนกันเปลี่ยนในเมื่อเขาให้เราเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนนะคะครูก็เลือกเป็นแบบไหนดีถ้าแบบนี้ล่ะนะคะ หรือจะเป็นแบบนี้สมมติครูเลือกเป็นแบบนี้ดูเก๋ๆดีนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็จะใช้ Cell Style ได้แล้วนะคะ เป็นเรื่องของการปรับแต่งตารางนะคะ อีกนิดนึงครูปรับไหนๆก็นั่นแล้วนะคะ ครูก็ให้นักเรียนเลือกมุมตรงนี้นะคะ เปลี่ยนแบบอักษรเป็นฟอนต์นะคะ ครูยังไม่เคยพาไปเปลี่ยนเลย แบบอักษรครูคลิปนี้ครูขอใช้เป็นไทยสารบัญ PSK นะคะ ขนาด 16 แล้วกันนะคะ นะคะ เกิดอะไรขึ้นอีกแล้วนะคะ ดีจังเลย <laughs> เราจะได้ปรับกันได้เป็นนะคะ ก็ บรรทัดแคบนะคะ บรรทัดแคบนักเรียนทำไงคลิกขวานะคะ คลิกขวาได้เลย แล้วก็ row height นะคะ เปลี่ยนเดิมเราเคยเปลี่ยนเดิม 14 เราเปลี่ยนเป็น 16 ครูปรับเป็น 18 นะคะ ลองดูนะคะ ได้แล้วนะคะ ถ้าเป็นลักษณะนี้นะคะ ลองไปดูตรงนี้นิดหนึ่งนะคะ มันแถวข้อความอยู่บนแถวเนี่ยเหมือนมันอยู่ด้านบนของแถวนะคะ ให้นักเรียนไปดูตรงนี้นะคะ ให้นักเรียนลองคลิกตรงกลางนะคะ อยู่ที่เมนู Home เนาะ แล้วก็จัดตำแหน่งให้มันอยู่ตรงกลางของแถวเห็นไหมคะ หรือจะไว้ด้านบนนะมันจะเป็นอย่างนี้ ถ้าเป็นด้านบนมันก็จะ ขยับลงมาครูขอเลือกเป็น ตรงกลางแล้วกันนะคะ เป็น middle นะคะ middle align นะคะ เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ก็จัดการเรื่องของตารางแล้วด้วย แล้วก็เรื่องของการคำนวณด้วยฟังก์ชันต่างๆเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะครูเอาไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ